มาสวัสดีค่ะมื้อนี้สิทอดปลานิลซีพีใหญ่ ถามพ่อนะทอดจักโตตัวนึงหรือสองโต
พ่อทอดจะโต
ทอดตัวเดียวบ่ โอเค
ทอดตัวแย่ตัวเดียว
ใส่แป้งบ่
ฮะ
ใส่แป้งบ่ถาม
ใส่แป้งบ่
เออคือว่าพ่อว่าสิเอาแป้งโกโก้
ใส่แป้งบ่ ตามนั้น
เอามาเลย โกกิโกเกะเรา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันนี้ตำกระเทียมนะแต่นี้ โป่งโด่งโด่งอยู่แบบนี้
เทใส่อันปลาเลยเหรอ
ใช่แล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ก่อน ตัวนี้เอาไว้กินวันหน้าทำตัวเดียว ทำตัวเดียวใหญ่ยักษ์ก็พอแล้ว อุ้ย อ่าตัวนี้ไว้ใส่ตู้เย็น อันนี้เขาบังแล้วจ้ะนี่คั่วแล้วแล้วก็บังพร้อมเพราะว่ามันสิว่าสุกมันตัวใหญ่ เดี๋ยวสิใส่รสดีใส่เกลืออย่าเพิ่งลูกให้แม่ปรุงใส่นี่ก่อนใส่เอาแป้งใส่ เอาแกนทำช่วยแม่ไหม
ไม่
เอาหนูไม่รักแม่หรอ
มันลงมันลงตะกร้า
เราพี่แอร์
ไม่รักพี่แอร์หรอ
เกี่ยวอะไรกับพี่วะ
พี่แอร์เอาเกลือมาใส่นิดนึง เราตอนนี้เราตั้งกระทะไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันสนานฮ้อน <laughs> เอา อะไร คนตกไอ้นี่เลย คนตกไอ้นี่
อ้าวไม่ขึ้นเห็นไหม
ตายแล้วคนลุกไม่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวแม่เปียวรสดีกว่า
แม่หนู
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเหลือปลากันอยู่ <laughs> ตายแล้วออกไม่ได้แล้วทีนี้ รสดีแม่เป็นก้อนแล้ว
ดู
ต้องใส่รสดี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  จะได้นัวนัว
ดู
อร่อยอร่อย
หนู
ทอดป๊อกอ๋อ my god
อะไร
น้ำมันแทงแม่ ทอดอร่อยอร่อย
เลื่อนมีด้วย
จิ้มแจ่ว ตำแจ่วแล้ว
แม่หนูดูไม่ขึ้น หนูไม่ขึ้น
อร่อยอร่อยไปเลยจ้ะแม่จ๋า อาเทลูก ลงมาแล้ว
หนูไม่ขึ้น
ถุงทองไปไหนนี่
หนูไม่ขึ้น
โอ้ยอีนางอุ่นอันเด้นอนผมโมอยู่หันเด้
แม่
เฮ้ยอยากเฮ็ด
เอาเห็ดกันแม่จะได้มั้ง
แม่หนูหนูก่อนพี่
ไม่บังกล่องหรอ
หนู
ใส่ข้างหน้าข้างหลังให้ครบเลยนะ
ไม่เห็นแม่เห็นแต่ขา
จ้าหนูเห็นอยู่เหรอ
เห็น
ไม่
ตำกระเทียมกับบ่แหลก
แม่
เอาเอาใหญ่ๆนั้นจังหอมโคโลคิเลมาโลกมาเลกยำกระเทียมกรอบๆแก๊บๆปรอบแป๊บโป้งเป้งไปเลย
แม่หนูขึ้นไม่ได้
แม่
แม่หนูขึ้นไม่ได้
แป้งมันบ่ละลาย
แม่ขึ้น
พ่อเจ้าก็ว่าให้ใส่ให้พ่อเป็นก้อนให้แม่มา
อยากจับกล้อง
มันข้าวนี่ดมมือแม่ยังไม่ล้างเลย
หอม เหม็นข้าว
นั่นแหละ
แม่หนูขึ้นไม่ได้
ตัวนี้เขาค้างน้ำมันใหม่แล้วจ้ะ ห่อนๆนิดนึงนะ เอาลงเลยนะน่าจะล้น ล้นกระทะเลยคิดว่า โอ้ my god มันใหญ่มากแม่เอ้ย <laughs> ป่าตัวละโลพุ่นเนาะ หล่นหล่นกระทะเลยจ้า ต้องใช้ไฟอ่อนทอดแบบนานนิดนึงกรอบๆทอดกรอบๆเลย ไม่กรอบมันก็จะไม่แซ่บนะจ๊ะ ทอดกรอบยั่ว หอม หอมเป็นตาแซ่บเลยบัดนี้บัดนี้เฮาสิปรุงนะเฮาบ่เอากรอบเอาพอสุกเอาพอเพราะเวลากรอบเนื้อมันจะแข็ง
ครับมาเนี่ย เยี่ยวปลาก่อนเลยปลา ที่ราดพริกก็ได้ แล้วก็
แม่น
เป็นปลาราดพริกบ่ อืม อืมผม
เส้นผมแม่
อืม
ไม่ได้ใส่ใส่แจ่วบ่
อืม
อย่างแม่ป้อนให้หน่อย
ฮะ ข้าวบนใส่ ทอดปลาเหรอ นี่ทางนี้กินได้นะไม่แข็งฮอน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  ตัวใหญ่มากเลยตัวละโลโลสองขีดเหรอวะ
รอบร้อยเลยบ่
ปล่อยซาว ว่าได้รู้เด้อเพิ่นว่าขาดไปนี่ขาดทุนนะเนาะ
เจ็ดปลาราดพริกก็ได้ครับนี่
มัน
ขาดบ่ได้คนกินเนี่ย
หมามาก
อืม
เอาเนื้อหยิบให้ลูกนะ
อืมหยิบเอาเลยลูก
บ่ถึงไหม บ่ถึงป้อนนะ เนื้อมันเยอะเลยลูกนี่นี่นี่ไม่เอาให้นะไม่เอาให้ร้อนร้อนร้อน
โอ้ย
นี่นี่นี่ เอาข้าวไหม
แม่เอาฟ้า
เอา เอาอะข้าว
ปลากับบ่มีครับบ่มีตลาด
ใกล้แล้วละ
ตลาดก็ยากโควิด
ใกล้จะเจอ
โอ้มันตายแพงแล้วเจ็ดแปดแพงแล้ว
ที่ว่าสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ทำไมเสีย
เขาตกบ่
มีเพื่อนมาขายตัวนี้เขาเลยสิ เพื่อนยามมาขาย เขาเปิดขาย ปลาพิน
ฮะ
ปลาพินปลาพินปลา
เอา
มันทอน
วันนี้ดีพี่
เจ็บมาก มันเจ็บ
มือก้างลูก
ไม่คนทอน
มันห่วง เวลามันหอนมันสิแสบ
เจ็บ
หนูอ้างว่ามี ลืม ใส่น้ำมะขามมาหน่อย
เอาช้อน
อร่อย
เปรี้ยวหวาน
ตอนตัก ร้อนจริงกับแกงนะแม่ยังหยิบกินไม่ได้เลย ร้อน หนูกินเองเหรอ เก่งจัง ไปโรงเรียนก็จะกินเองเนาะ
เดี๋ยวไปสักหนึ่ง ห้าพับอืม อืม อืมแล้วมันแข็ง
น้องจะแวบลงอ่ะ
กินของตัวบอพี่
ก่อนน้องจะแวบลงแล้วอ่ะ
หืม
อะไร
อะไร
ช่าง
มันเป็นอย่างมันหัวบ่ลูก
เอาแกเอาดีซอไปเจาะ
ขาดไหม
ขาด
อือฮึ
ปิดหูเลย
หนูไปทำทำไมอ่ะ ฮะ
มันมันว่าอืม
หนูไปเจาะน้องทำไม
ไปขี่อะไร ไม่ได้ขี่อะไร
ไม่ขี่แต่ไม่จอด
ว่าหาปะ
ตายแต่ขี่จักรยาน
ถ้าเติบอยู่ได้บ่
ว่าว่าหาปะ
พอจังสีละเมียงไปเสียไปเนาะ ตำเจียวนะ
ครับ
มันมันเด้อ หอด
อืม
เซฟโจทย์
<laughs> ฉีกไว้ย่างดีพี่แอลไปกินจ้อย
แตงเป็กเลย
<laughs> ฟังกันบ่
หืมกล้าเอาบักไง
ขอบคุณ เอาอยู่ไหมลูก กินหมดยัง
เอากลับมาแหม่เฮ้ย
อ้ำเก่ง มันต้องกินข้าวเองเก่งอยู่ ไม่ได้ให้แม่ป้อนเด้อ เก่งแล้ว
เอากลับมาเมี่ยงไว้อะ แล้วก็ จะหาซื้อใครอ่ะ ตากตรงนี้
ไม่ได้มีอะไร <laughs> เดี๋ยวจะมาพริกก็บอกเกลือ
ก็ไปตลาดสามมออยู่
เราจะไปห้างๆนะ อยากไปดูๆไปเปี้ยนท้องมือท้ามือเรื่อง
ได้
เอาทิ้งเอาทิ้ง
เอาอีกไหมลูก พอพอพอ
สีให้แน่ปะโทปฏิโทเททาง
เมื่อนึงไปแต่
เออวะ มึงหูเขา
โอ้ยพอพอพอ มันสุดยอดมาก
เอาจนกรอบ ยิ้มยัง เดี๋ยวอะไรตูดออก
มันติดแล้ว
มันดีเลย เห็นไหมเห็นรถไถไหม
มากินข้าว ทอดปลาซื้อมื้อเช้าทันดี ปลาสองอันสองโลร้อยคนน่ะ ปลานิล <laughs> นาย
อะไรร้อน
บ้าง
ก้างนะลูก ไม่เอาให้นะ ใส่มันเอาไว้ทำหมูบอก ผมเนาะ อืมอืม ทำไมมันขยันกัดแม่จังเลยอยากถาม
จะตักน้ำยังไงอ่ะ
บอกไงวะ
อะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
อืมจอดยังไงเนาะ นี่น่ะ
ถ้ามันถ้ามันจบแล้วเราเดี๋ยวหนูก็เดินไปเลย
เนาะ
นี่แบบ
ไม่อยากหลับแม่
ยิ้มให้ลูกนะเอาตรงไหนอ่ะ
หวาน
ไม่อยากลง
อืมรวมนี่ค่ะ นี่ไงนี่ไงลูก
หวาน
นี่วันนึง
ไม่ชอบอันที่มันไม่ไหม้อ่ะ
เนี่ยว่ากิน
นี่แหละของมันมันนี่
เนี่ยท้องนี่
นี่
แสบไปเลย
เอาตรงไหนมันมันลูก
หนูชอบขาวขาว
ไม่ชอบไม่ไม่ชอบขาวขาว
นี่ไง
หนูชอบขาวขาว
นี่ไงเอา โอ้โอ้นี่ไง ร้อนเด้อ
จังหอนกับหอนท้องกัน
ไม่เอา เอา อะไร หนูทำเองพ่อไม่ได้ทำ ร้อนไหมล่ะ
โอ้โอ้โอ้ร้อนร้อน
จะตกโอตกไว้ฝนกันเลย
มันขึ้นหนีกระตกอยู่
มุดตกอีกว่ะขึ้น
เดี๋ยวรอให้มันหายร้อน
ให้มันหายร้อนก่อน พ่อจะกินอันนี้เหรอ เนี่ยเพราะว่ามัน
เดี๋ยวเอาให้มันหายร้อนกิน
โคตรอร่อยเลยนะตรงนี้นะ
กินแตงโมก่อน เอาทำไม
อืมอืม
เอาลูกใหญ่
นี่ของหนูเนี่ย
อันนี้ของพี่
อืม
ไอ้บ่กินเนื้อมันด้วยป่ะ
เป็นหยัง
กินแต่หนัง
แบบไหน ไม่อยากก็ดีแท้
อืมเนาะ
อืม ไม่กินเนื้อให้กินเนื้อ
อืมเดี๋ยวหน่อย เอามาเอา
อยากกินกับ
นี่มามา
มันกินกับของ
ต้นไม้มีมดเต็ม
อืม
ต้นไม้มีมด
กินนะแซ่บแม่น้ำเนี่ย
มันหอมไง
ไม่ทำมีเม็ดเม็ด
อืมเรากินมันอยู่
โอ้แซ่บอยู่พี่น้อง
อืม
กินท่านได้
ไม่ชอบมีเม็ดเม็ด
สแมัอยู่
อืม
ไม่ชอบมีเม็ดเม็ดมาก
ว่าระบาดหน้า ครับ เอาเบิ้งที่ไหน อาบน้ำแล้วพักผ่อนกายาครับพี่น้อง บืนดูต่อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ครับ พอกันไหมครับผม บืนเจียงหน้าประพันธ์ละบืนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน